ภาควิชาพืชไร่นาครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นวิชาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการผลิตข้าวครับ Virtual Trip ครับตอนวันนี้ตอนชาวนาวันหยุดครับโดยคุณสุภชัยนะครับ
ก็สวัสดีครับ ก็ยินดีที่ได้มาร่วมคลาสนี้นะครับ วันนี้ก็แนะนำตัวครับ ชื่อสุภชัยปิติวุฒินะครับ ก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจชาวนาวันหยุดนะครับ เป็นพื้นที่นานอกเขตชลประทานนะครับ ก็ใช้น้ำฝนกับน้ำบาดาลแปลงนานี่เหมือนหลังคาบ้านเราเอาไว้สำหรับรองรับน้ำฝน
ว่า
ปัญหาในการทำนาส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องของคันนาขาด
อืม
ที่นาไม่เสมอ อันนี้เราใช้ท่อน้ำล้น เป็นท่อขนาด 6 นิ้วนะครับ เอาไว้สำหรับระบายน้ำที่เกินความต้องการ ชุดนี้ครับ ชุดนี้เรียกว่า aerator ตลอดริมคันนาเนี่ยเราจะปลูกพวกตะไคร้หอมทิ้งไว้ ข้อดีมันก็คือเรื่องของการลด แรงปะทะของน้ำฝนกับผิวดิน ก็คือลดเรื่องของการกัดเซาะ นะครับแล้วก็เราก็ตัดใบช่วยไล่แมลงในแปลงนา
ครับ
เพราะนาแปลงนี้เราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลย เราใช้เรื่องของธรรมชาติจัดการ
โอ้เยี่ยมเลยครับ
แล้วก็เรามีการใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ ชุดนี้ก็เอาไว้สำหรับ มอนิเตอร์ที่แปลงนานะครับ มีกล้องด้วยนะครับ
โอ้โห
กล้อง
สุดยอดเลยครับ
นะครับ อันนี้เราบันทึกภาพเราจะทำ บันทึกภาพแบบ 24 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะสั่งงานนะครับ มีต่อปั๊มไว้ตัวนึงนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด แล้วก็มีระบบไฟฟ้ากับพัดลมที่ศาลานะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ตอนที่เดินมาตอนร้อนๆเนี่ย น้ำมันหอมระเหยจากเตยหอมก็ออกมาทำให้เราเขาเรียกอโรมาด้วย
<laughs> ผ่อนคลายใช่ไหมครับผ่อนคลาย
นะครับ ใช่ใช่ สะพานนี้ก็ยาวประมาณ 70 เมตรนะครับ
<laughs> ครับ
70 เมตร ช่วงที่ข้าวออกรวงมันก็จะ แปะที่ขอบทางเดินพอดี
อืมครับผม
นะครับ แล้วแต่พันธุ์นะครับ เพราะว่าสะพานนี้มันความสูงจากพื้นนาเนี่ยประมาณ 1 เมตร
อืมครับผม
อันนี้เป็นศาลากลางนานะครับศาลากลางนา
โอ้ โอ้พอดี ครับผม
ก็มีไฟฟ้ามีพัดลมสามารถมา work from farm ได้
มีสัญญาณ Wi-Fi ด้วยสุดยอดเลยครับ
ใช่มี Wi-Fi ด้วยครับ เราทำนาหยอดน้ำตมสังเกตไหมครับ มันจะมีชักล่องถี่มาก
ครับ อืม
ตำแหน่งชักล่องมันก็จะพอดีกับล้อรถหยอดนะครับ คือพื้นนาถ้าเราไม่ทำนาหญ้ามันก็ขึ้นรกครับ
ครับ
แต่เรารู้อยู่แล้วว่าทำนาช่วงกันยาตุลาเนี่ยเขาเรียกว่ากันยาตุลาพาจน กันยาตุลาพาจน
<laughs>
คือจริงๆชาวนาส่วนใหญ่เขาจะหลบช่วงนี้ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องหนึ่งฝนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
สองก็คือข้าวจะไปออกช่วงกลางหนาว ข้าวจะไปโรคจู่เนาะจะออกไม่สุด
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของแมลงบัว แมลงบัวมันจะมาช่วงปลายฝนต้นหนาว
ครับ
ก็เขาเรียกว่าถ้าทำช่วงนี้มันก็ยุคปรับเซียนนะ
<laughs>
ตอนนี้ข้าวเริ่มงอกนะครับ
เป๊ะเลยผม
เดี๋ยวดูใกล้ๆ เดี๋ยวพาดูครับ เห็นหน่อข้าวงอกไหมครับ
เห็นแล้วครับโอเคครับชัดเลยครับ
อันนี้ข้าวหลังหยอด5 วันนะครับ หยอดตั้งแต่วันจันทร์ครับ
อ่ะ เป็นข้าวที่เราแช่ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็งอกก่อนแล้วเราค่อยมาหยอด
ต้องแช่แบบเขาเรียกงอกตุ่มตาเนาะ
ครับผม
ตุ่มตาก็คือนิดเดียว ไม่ต้องรอให้เป็นแบบถั่วงอก
ฮะ
เพราะถ้าอย่างนั้นมันจะแบบเขาเรียกว่ามันจะเกาะกันเป็นก้อนแล้วหยอดไม่ลงครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปเดิน ต่อนะครับ แปลงนาข้างๆนี่เพิ่งเกี่ยวไป อีดีดเพียบเลยฮะ อีดีด ให้ผลผลิตอยู่ประมาณ500-600
อ่านี่
โลครับ
เดี๋ยวนิสิตจะงงครับ ED คืออะไรครับ
อีดีดก็ข้าวปนพันธุ์ที่ว่า มันงอกพร้อมกับข้าวจริงแล้วก็ทิ้งรวงครับ ออกรวงแต่ว่าไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปขายครับ ทิ้งแล้วก็ไปขี่ข้าวจริงด้วย
อืมมันเป็นข้าว
ทำให้ข้าวจริงเนี่ยผลผลิตลด
มันเป็นข้าววัชพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับชาวบ้านเขาเรียกอีดีดอีเด้งนะครับเพราะว่าโดนรวงปุ๊บเด้งหลุดเลยครับ
อ่าโอเค ครับ อืม
วันนี้เป็นคณะแรกที่ได้พาสวนแบบ เต็มๆครับ
โอ้สุดยอดมากครับ
อันนี้ต้น silver oak นะครับ
ครับผม
ส่วนมากพวกร้านกาแฟพวกรีสอร์ทอะไรพวกนี้เขาก็จะซื้อไปจัดสวน
ครับเชิญนิสิตนะครับเชิญนิสิตเป็นโอกาสดีครับที่เราได้พูดคุยกับ ท่านวิทยากรนะครับเชิญเลยครับ
พบปัญหาโรคพืชและศัตรูพืชอะไรบ้างคะ
ก็มีพบบ้างครับ แต่ไม่ถึงขั้นเสียหายทางเศรษฐกิจเนาะ โรคพืช ถ้าช่วงเตรียมดิน แล้วก็ระยะกล้าก็จะมีเรื่องของหอยเชอรี่ เราก็ใช้ตัวกากชาที่มีสารไอซัฟโฟนินเนาะหว่าน แล้วก็จะมีเรื่องของพวกเพลี้ยไฟ นะครับเพลี้ยไฟ อันนั้นเราก็ ช่วงระยะ30วันแรกเป็นระยะเขาเรียกชี้เป็นชี้ตาย เราก็มีฉีด ตัวฟิโพนิลนะครับ อันนี้คือโรค แมลงนะครับ ส่วน วัชพืชช่วง30วันแรกเราก็มีการใช้สารคุ้มค่าวัชพืช นะครับ หลักๆก็ใช้ช่วงระยะ30วันนะครับ ที่นี่จะทำอยู่2แบบคือนาปักดำกับนาหยอด
ฮะ
มันจะมีเรื่องของช่องว่างระยะ30เซนมันจะได้แสงแดดส่องถึงโคนต้นแล้วก็อากาศถ่ายเทได้ดีมันก็ลดการอยู่อาศัยของโรคแมลงในแปลงนาได้ นะครับ
มี ที่บ้านหนูค่ะทำนาเหมือนกันก็แบบมีแหวกร่องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทราบว่าแบบที่นี่ต้องแบบแหวกร่องน้ำอะไรอย่างงี้ไหม หรือว่าแบบแค่ทำแบบไอ้ที่น้ำล้นก็หมดเลยหรือยังไงคะ ค่ะ
อันนี้เป็นร่องที่รถหยอดมันลากร่องตามแนวล้อนะครับ ร่องพวกนี้มันก็จะไปรวมกันหัวนาแล้วก็ มีชักร่องขนานกับคันนาไปออกที่ท่อน้ำล้นอีกทีนะครับ
ทำนาช่วงนี้ได้ผลผลิตดีไหมคะเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝน
รอบที่แล้วปลูกเดือนหยอดไปเดือนพฤษภา เก็บเกี่ยวปลายสิงหา ก็ได้ผลผลิตเฉลี่ยไร่ละ 1,000 กิโลกรัม แต่รอบนี้มีความเสี่ยงยังตอบไม่ได้นะครับ อย่าง 50-50 เพราะว่าอย่างที่บอกคือช่วงกันยาตุลานี่พาจน นะเพราะอุปสรรคมันเยอะ แต่ถ้าจากข้อมูลสถิตินะครับ มันมีหลายองค์ประกอบที่เราเริ่มปรับปรุงพัฒนาพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ ปี58เริ่มต้นผลผลิตมันอยู่แค่ประมาณ600กิโลกรัมต่อไร่ ครับ ก็ปรับปรุงพัฒนาทั้งระบบน้ำเรื่องการจัดการอินทรีย์วัตถุ ทำเกษตรปลอดการเผามันก็ไล่กราฟมันก็ชันขึ้นเรื่อยๆ จาก600มา850มา 1,000 เป้าหมายเราอยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ เรามีความรู้เราลงมือทำ เรา แบ่งปันประสบการณ์อย่างที่เราทำเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์ของเราแล้วนะครับ
อืม
เพราะอย่างเรื่อง AWD นะครับ
ฮะ
เราทำ ก็มีโอกาสไปขึ้นเวทีกับ อินเว็บระบบน้ำและนิเวศนาข้าวนานาชาติที่มอเกษตรบางเขนนี่แหละ
ครับ
ตอนปี58นะครับแล้วก็ไปขยายผลกับทางกรมชลประทาน วิทยาลัยชลประทานก็ทำเรื่อง วิจัยเรื่องของการประหยัดน้ำการปล่อยน้ำนะครับก็ ประหยัดน้ำได้ 25-40% นะโดยที่ผลผลิตไม่ลดนะครับ ปัจจุบันกรมชลประทานก็ไปส่งเสริมในพื้นที่ชลประทานเพื่อลดการใช้น้ำทำนา
ครับ
นะครับเพราะภาพใหญ่เขาก็มองว่าที่น้ำต้นทุนมีจำกัด นะครับการที่ลดการใช้น้ำลง 25-40 แปลว่าคนปลายน้ำก็มีโอกาสในการที่จะเพิ่มผลผลิต ได้น้ำในการทำการเกษตรมากขึ้น
อืมครับผม
ครับอันนี้คือภาพใหญ่ที่เราทำแล้วเราก็ภูมิใจว่า เราก็มีส่วนช่วยอะไรบางอย่างในประเทศนี้นะครับแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนใหญ่คนโตมีตำแหน่งที่สามารถที่จะทำงานในระดับนโยบายได้ นะครับเราก็สามารถที่จะเป็นคนตัวเล็กๆแต่สามารถที่จะสื่อสาร ให้ดังด้วยการลงมือทำ
สำหรับวันนี้ครับผมนะครับเป็นตัวแทนนิสิตแล้วกันนะครับขอขอบคุณคุณสุประชัยที่มาแบ่งปันประสบการณ์ครับแล้วก็พาเราเดินรอบแปลงเลยนะครับรอบแปลงเลย ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากครับที่เราได้ มาพูดคุยกันนะครับก็ คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่นิสิตจะพอเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากคุณสุภชัยแล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจครับเพราะว่าผมเข้าใจว่านิสิตบางท่านก็ทำนาอยู่แล้วที่บ้านเนอะแล้วก็ ถ้ามีโอกาสในการพัฒนาพื้นที่ตัวเองเนี่ยผมว่าที่นี่เป็นโมเดลที่ดีนะครับที่ดีเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณสุภชัยมากครับ
ครับผม
ครับผม
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ